สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านที่รับชม วันนี้ก็มาซอยจุเหมือนเดิมครับ <coughs> นี่ให้แบบอลังการมากเลยวันนี้ นี่ ให้จุตับหวานพร้อม เอาคำแรกกันนะ ยอด แซ่บ วันนี้ก็ประมาณ หนาวอยู่นะหนาวนะประมาณน่าจะประมาณ ตับหวาน น่าจะ14-15นี่แหละมั้ง ออกไปเลย ออกไป เทียม อากาศดีนะประมาณนี้ผมว่าพอดีนะ <coughs> 2-3 มื้อก่อนเนี่ยโอ้ยหนาวแห้งเนาะ หนาวเลย หนาวคัก ฟองออกจากปากคุณนะ โอ้ แจ่วแซ่บอีหลีว่ะ แจ่วสุดยอดเลย จ้ำเข้าไป สุดยอด มะเขือ แดดก็ดี แดดก็ฮ้อน ของแท้ ใครที่ยังไม่กินข้าวก็มากินด้วยกันเด้อ ตอนเช้าๆ ช่วงประมาณ 8-9 โมงนะ อากาศดีๆ ตับหวาน ห่อเลย จ้ำน้ำจิ้ม สิเอาเผ็ดหลาย สิเอาหลายจั่งใด ผักก็จะมี ผักก็สิมีมะเขือแหน่ กระเทียมแหน่ บักแตง พริก หอม ผักชี แล้วก็หยัง ไผ่พงศธร ไผ่ อันหยัง กระถินบ่ กระถิน อันนี้กระถิน ห่อกระถินบ่ โอ้ บรรยากาศดีนะ ลมพัดพิวๆ 30 กีบ 30 กีบ ต้องลอง 30 กีบ ดู เด้งๆ เลย 30 กีบ จ้ำเข้าไป กินอย่างเดียว บ่ต้องสน บ่หยาบ บ่หยาบ ร้านนี้อร่อยนะวัว ซื้ออยู่ในบ้าน ร้านน้องชายนี่แหละ บอลเนื้อสด พวกเนื้อเปิ้นอร่อยเลย เอามาซอยจุคักขนาด ตับหวาน ใส่เข้าไป น้ำจิ้มก็แซ่บ โอ้ เผ็ด ต้องหยังมากมายเนาะ คนเฮาเกิดมา อยากกินอิหยังก็กิน เฮาเฮ็ดงาน เฮาหาเงินเพื่อกินเนาะ แม่นบ่พี่น้อง หาเงินมาบ่กิน หามาให้หยัง ซื้อให้ตัวเองมีความสุข ซื้อกิน อยากกินหยังก็ซื้อ ชีวิตของเรามันก็ส่ำนี้แหละ มันต้องอิหยังหลายล่ะ เกิดมาเทื่อเดียว อยากกินหยังก็กิน เอารถผ่านเดียวนะ น้ำมันก็ขายดีอยู่ ก็ FC ทั้งหลายก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ ถ้าดูก็ใน YouTube ดูได้เต็มเลยนะครับ เป็นของผม ถ้าเพจเฟซของผมก็จะเป็นเฮียกังฟู ฮำต่งนะครับ เฮียกังฟู ฮำต่ง ใน Facebook แล้วก็ถ้าเป็น YouTube ก็จะเป็น เฮียกังฟู ฮำต่งคือกัน อย่าลืมไป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ คนที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ผมก็จะค่อยๆเฮ็ดไป เฮ็ดทีละน้อยเนาะ เฮ็ดทีละน้อย ทีละอย่างไป ทีละขั้นตอนครับ <coughs> วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆ นะครับ ขอขอบคุณคนดูแล้วก็คนติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็คนที่ติดตามอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ